บำรุงด้วย Fish oil สามารถเพิ่มโอกาสมีลูกได้ยังไง หลายคนเคยได้ยินมานะคะว่าถ้าอยากมีลูกเนี่ยให้บำรุงด้วย Fish oil แต่เข้าใจไหมคะว่ากลไกการทำงานของ Fish oil เป็นยังไงทำไมถึงเพิ่มโอกาสให้เรามีลูกได้ง่ายนะ จริงๆ กลไกหลักๆของ Fish oil นะคะเขาจะมีบทบาทในเรื่องของการลดการอักเสบนะ พอร่างกายมีการอักเสบลดลงนะ ไข่ก็จะมีคุณภาพดีขึ้น สเปิร์มก็มีคุณภาพดีขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะตัว Fish oil ยังส่งผลต่อการทำงานของฮอร์โมนเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน หรือเทสโทสเตอโรนนะคะก็มีผลเช่นกัน ดังนั้นก็ช่วยเพิ่มโอกาสทำให้มีลูกได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญนะคะ Fish oil มีผลต่อการสร้างผนังมดลูกนะทำให้ผนังมดลูกมีความหนานุ่มแล้วก็เหมาะกับการฝังตัวของตัวอ่อนค่ะ โดยเฉพาะขั้นตอนเวลาที่ตัวอ่อนฝังตัวนะ มักจะเกิดการอักเสบได้ง่าย เพราะว่าร่างกายของคุณแม่นะคะ มักจะมองว่าตัวอ่อนเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอม อาจจะเกิดการต้านแล้วก็ทำให้ไม่รับตัวอ่อนได้ ตัว Fish oil เนี่ยจะไปช่วยลดการอักเสบนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวอ่อนสามารถฝังตัวกับมดลูกของคุณแม่ได้ง่ายขึ้นค่ะ มีการศึกษาพบว่าการบำรุงด้วย Fish oil นะคะ สามารถเพิ่มโอกาสในการฝังตัวของตัวอ่อน แล้วก็ทำให้ไข่มีคุณภาพที่ดีขึ้นได้ นอกจากนี้สำหรับคุณพ่อเองนะคะ มีการศึกษาพบว่าตัว Fish oil เนี่ยไปลด oxidative stress นะคะ ซึ่งทำให้เพิ่มปริมาณอสุจิ แล้วก็เพิ่มคุณภาพอสุจิได้ค่ะ ดังนั้น Fish oil ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับคุณแม่อย่างเดียวนะ ยังมีประโยชน์สำหรับคุณพ่อด้วย แนะนำให้บำรุงด้วย Fish oil นะคะ โดยมองหาตัวที่มี EPA ประมาณ 300-600 มิลลิกรัม แล้วก็ DHA ประมาณ 200-600 มิลลิกรัม ก็จะสามารถบำรุงในช่วงที่เราอยากจะมีลูกได้เพียงพอค่ะ